Still remember back in the day, first ride in an open sleigh, I was a child.
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็ตอนนี้นะคะใกล้จะเทศกาลปีใหม่กันแล้ววันนี้นะคะ เอกพาทุกคนนะคะมาอัปเดตนะคะกับรถที่เรามีพร้อมส่งมอบทันทีนะคะ และแจ้งนะคะวันหยุดของบริษัทค่ะ เราจะเริ่มหยุดกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นี้ ยี่สิบแปด ธันวาคม และเปิดอีกทีคือวันที่ สอง มกราคม เพราะฉะนั้นยังเหลือเวลาอีก สอง วันนะคะ ที่ท่านจะมาจับจองรถกับเราและเรามีรถพร้อมส่งมอบทันทีเลยค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับเอและทีมงาน แล้วก็ฝ่ายขายบางคนวันนี้ก็ไปส่งมอบรถด้วยนะคะ ไปรับจองกันด้วยนะคะ ทุกท่านก็เลยเหลือกันอยู่แค่นี้นะคะ เอาละค่ะ เป็นไงคะเซนตี้ อันนี้เซนต้าป่ะ เซนต้าอะไรพี่เอ๋เป็นแสนอะไร
แสนสวยครับ
แสนสวยใช่เลยอ่ะลงลงอ่าลงลง <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนใครไปเที่ยวไหนกันบ้างคะทุกท่านนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำรถกันนะคะ ที่เรามีพร้อมส่งมอบได้ทันทีและยังมีที่ท่าเรือ แล้วก็มีรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาถึงท่าเรือกันด้วยค่ะ ใครสนใจชมกันให้จบนะคะ ไปเที่ยวไหนกันบ้าง ก่อนที่จะไปชมรถกันเอาเป็นว่าเอขออวยพรก่อนเลยแล้วกันนะคะ ทุกท่านนะคะก็สำหรับปีใหม่นี้นะคะ ที่จะมาถึงก็ขอให้เป็นปีที่ดีขึ้นกว่าปีนี้นะคะ ทุกท่านทุกๆคนเลยค่ะ ขอให้ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ดีสำหรับท่านและครอบครัว ตื่นนอนขึ้นมาครั้งใดวันใดก็ขอให้เป็นวันที่ดีกว่าวันวาน และข้อสำคัญเทศกาลท่องเที่ยวที่กำลังมาถึงนี้ ขอให้ทุกคนเดินทางไปกลับนะคะ โดยสวัสดิภาพและมีความสุขกันทั้งคันรถนะคะ ข้อสำคัญเมาไม่ขับตำรวจจับนะจ๊ะ วันนี้วันคริสต์มาสไปเที่ยวไหนกันบ้างเม้นมาเลยจ้า เอาละค่ะสำหรับคันนี้อะมาเดี๋ยวเราจะแนะนำรถแล้วก็ให้ฝ่ายขายแนะนำตัวด้วย ไม่ได้ให้ฝ่ายขายแนะนำตัวมานานละลุงซันต้าชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับลุงเซนต้าผมชื่อเบนซ์นะครับเป็นฝ่ายขายของ AEY ครับผม
ค่ะคันนี้ใครขาย
ครับผม ผมเองครับ
ผมเองครับนะคะเตรียมตัวส่งมอบที่ไหนคะคันนี้
ผมเองครับ คันนี้โปรโมชั่นดีที่จังหวัดขอนแก่นแล้วเราเราจะนำไปส่งมอบที่ขอนแก่นเลยครับผม
ค่ะนะคะ เปิดปีใหม่นะคะ เราก็คันนี้ลูกค้าจะรับหลังปีใหม่
ใช่ครับ
เนาะเปิดปีใหม่เราก็จะนำความสุขไปเสิร์ฟกันถึงขอนแก่นเลยนะคะ
ขอนแก่นครับผม ใช่ครับ
เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคันนี้ไม่ต้องให้ดูเยอะนะ เอาละค่ะ มาต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทรายฝ่ายขายนะคะ
ค่ะ
คันนี้เป็นรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่คุณทรายจะแนะนำอ่ะแดนหน่อย <laughs> อ่ะอ่ะ
คันนี้จะเป็น Porsche Panamera โฟร์ อี เป็นตัว Exclusive นะคะ คันนี้จะเป็นสีเครยอนเบาะแดงค่ะ แต่เรายังมีอีก สอง คันพร้อมส่งมอบนะคะ
รถถึงท่าเรือแล้วนะคะสำหรับตัว Cayenne นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Exclusive นั่นก็คือตัวช่วงยาวแล้วก็ออปชั่นแน่นทุกคันนะคะ เรามีตัวช่วงยาวรุ่น Exclusive คือสีเคยอนเบาะแดงอ่ะแล้วก็มีสีเคยอนเบาะน้ำตาลนะคะ รถเพิ่งมาถึงที่ท่าเรือ แล้วก็มีสีขาวเบาะแดงเป็นรุ่นธรรมดา ไม่ใช่ตัวช่วงยาวรุ่นปกตินะคะ ทุกคนเอาละค่ะให้ชมเบาะนิดนึงค่ะ สวยๆเลยนะคะ และออปชั่นแน่นออปชั่นดีด้วย มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีนะคะทุกท่าน เอาละค่ะมาต่อเลยค่ะ วันนี้เราจะไลฟ์กันแบบกระชับนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอกก็จะติดลูกค้าหลายท่านอยู่นะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีเวลามาไลฟ์ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็จะเป็นวันที่เรากินเลี้ยงกับลูกน้องเนาะก็เลยขอไลฟ์วันนี้นะคะ ปิดท้ายปีเก่า เริ่มปีใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนเลยค่ะ เอาละค่ะ มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหมิวฝ่ายขายคุณเอ เอ อี วาย นะคะ
แดนหน่อยค่ะ
<laughs>
<laughs> เอาละค่ะ รุ่นนี้แนะนำอะไรคะ
รถคันนี้ที่สวยๆ คันนี้คือเป็น New Toyota Vellfire สองจุดสี่ Turbo นะคะ เป็นรุ่น Limited ตัว Top Option ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆ พิเศษ ดาวเริ่มต้นเพียง ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
และขอย้ำนิดนึงนะคะสำหรับ Vellfire รุ่น Limited นั่นคือรุ่นท็อป มันคือรุ่นเทอร์โบนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้า แล้วตัว Vellfire เทอร์โบนะคะ มันจะมาด้วยเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีเทอร์โบ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้า จะมีเป็นรุ่นปกติ แล้วก็จะมีเป็นรุ่น Limited นั่นก็คือตัวออปชั่นพิเศษนะคะ ทุกท่านนะคะ เหลืออีกเพียงแค่ เจ็ด คันสุดท้ายแล้ว และย้ำค่ะ รุ่น Limited นะคะ นั่นคือออปชั่นที่ใส่ในรุ่น Exclusive แล้ว แล้วมีจำหน่ายที่เดียวคือที่ AEY Auto ณ เวลานี้นะคะ ทุกท่านใครสนใจทักมาค่ะ ผ่อนนาน เจ็ดสิบสอง เดือนแถมประกันภัยฟรี หนึ่ง ปีไปต่อเลยค่ะ อ่ะแดนก่อนค่ะ
ไม่มีเพลงค่ะ
อ่ะ ไม่มีเพลงนะคะอ่ะร้องเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหนูนานะคะ เป็นเซลล์ที่ AEY Auto ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำรถ
ค่ะ
Alphard Z สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ดาวพิเศษแคมเปญพิเศษนะคะ ดาวที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
ค่ะนะคะ คือราคาเริ่มต้นที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น และดาว สี่แสนเก้าหมื่น ผ่อนนาน เจ็ดสิบสอง เดือน แถมประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่ง ปีนะคะ แคมเปญดีๆนะคะ ทุกท่านนะคะ ถือว่าช่วงนี้นะคะ เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ เป็นการลงทุนที่น้อยนะคะ แต่ได้รถคันใหญ่ไปเลยค่ะ ทุกท่านนะคะ ใครสนใจก็ทักมา แต่ถ้าช่วงนี้ถ้าวันนี้คนจองเนี่ย เอ่อบอกก่อนค่ะว่าไฟแนนซ์เขาเริ่มไม่ทำงานแล้วนะคะ คงรับได้อีกทีก็คือหลังปีใหม่ แต่ถ้าจะซื้อสดก็มารับได้เลยนะคะ มีรถพร้อมส่งมอบทันทีค่ะ เปิดวันสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด ปิดวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เอาละค่ะไปต่อเลยค่ะ สีแดงเลยเนาะนี่นี่นี่ถ้าเทศกาลคริสต์มาสนะคะ
<laughs> สีแดงค่ะเข้า เข้ากันมาก
ปีใหม่นะคะ ก็แดงเลยพอปีใหม่เสร็จก็จะตรุษจีน
ใช่ค่ะ
นะคะ สีแดงเนี่ยมันเป็นสีแห่งมงคลนะคะ สีพลังอำนาจร้อนแรงและก็เป็นสีแห่งโชคลาภค่ะเอาต่อเลย
คันนี้นะจะจะเป็น New นะคะ เป็น New Ford Mustang นะคะ ตัว สองจุดสาม ค่ะ เป็นตัวใหม่เลยสีแดงค่ะ ตอนนี้ยังว่างพร้อมจองอยู่นะคะ พร้อมส่งมอบอยู่ แล้วลูกค้าสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ
อยากขับขี่คนแรกๆในไทยทักเรามาค่ะ ม้าป่าหนุ่มขุมพลังพันใหม่ Mustang สองพันยี่สิบห้า มีรถพร้อมส่งมอบทันที แล้วก็ ลงเรือมาแล้วนะคะ มีอีกสีหนึ่งนั่นก็คือสีฟ้าใหม่นะคะ เป็นฟ้าออกขุ่นๆนะคะ สวยๆเลยเดี๋ยวจะโพสต์ให้ในเพจโพสต์รูปให้ดู แต่ถ้าอยากจะดูว่าสีเป็นแบบไหนทักฝ่ายขายค่ะนะคะ มีลงเรือมาแล้วเพิ่มเติมด้วยค่ะ ไปต่อเลยค่ะอ้อแล้วก็บอกนิดนึงค่ะว่าตอนนี้นะคะ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ Carrera นะคะ เรารถเรามาถึงแล้วนะคะ เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ รหัส เก้าเก้าสองจุดสอง นะคะ เป็นตัว Facelift นะคะ สีเหลืองใหม่ รถมาถึงแล้วพร้อมส่งมอบทันที แล้วก็จะมีเป็น Taycan นะคะ Taycan Facelift นะคะ เรามีสีสีม่วงกับสีเขียว
ใช่ครับ สีใหม่ด้วยครับ
นะคะ ค่ะ มาถึงแล้วอยู่ท่าเรือนะคะ สนใจทักมาค่ะ เดี๋ยวให้ฝ่ายขายส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ค่ะ
ครับ มา
สองคันนี้รถไฟฟ้าจัดรายการราคาพิเศษ
สายไฟ รถไฟฟ้า ใช่ครับคุณเอ๋
อ่ารถไฟฟ้านะคะ อ่ะ ต่อเลย
คันนี้นะครับจะเป็นรถไฟฟ้านะครับ Must E I อ่า Must E นะครับตัว First Edition นะครับคุณเอ๋จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับนี่เลย ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์อีกด้วยนะครับราคาพิเศษสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับผม
ใช่คันนี้นะคะ ส่วนรถนะคะไปเลยคันหนึ่งล้านบาทนะคะสำหรับ Mustang Mach-E นะคะ รถ เอส ยู วี และเป็น Mustang นะคะที่แรง สามร้อย อ่า สามร้อยห้า สามร้อยห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเอ็ดแรงม้าครับ
ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ แล้วก็ชาร์จเต็มถังวิ่งได้อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลนะคะ ทุกท่านแล้วก็เป็น
ไกลมากๆใช่ครับ
เอส ยู วี ด้วยขับขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยสบายเลยนะคะ ลดไป หนึ่ง ล้านบาท ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผ่อนตกเดือนละ สี่หมื่นเก้าพัน กว่าบาท
ใช่ครับ
สี่หมื่นเก้าพันสาม บาทค่ะ
เบาๆประหยัดเลยครับคันนี้
เบาๆนะคะ คันเดียวนะคะ จัดรายการคันเดียวไปต่อเลยค่ะ
ครับผมแล้วก็จะมาเป็นอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้จะเป็น Volkswagen ไอ ดี Buzz นะครับผมเรียกว่าใครที่สายแฟชั่นก็แนะนำคันนี้เลยนะครับสำหรับสีเขียวมะนาวนะครับคุณเอกก็จัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับอันนี้
ราคานี้ไม่ขาย นะ
ราคานี้คุณเอ๋จัดพิเศษครับ
ไม่ขาย
ขายเท่าไหร่ครับ
อ่าเอาไปเลยค่ะสามล้านกับ เก้าหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าไม่มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ลอกกันนี่นะอ่านะคะให้อยู่ที่สามล้านกับ เก้าหมื่น บาทนะคะรถตู้พลังงานไฟฟ้าแล้วขอโทษนะคะทั้งสองคันเป็นรถที่ผลิตจากทวีปยุโรปนะเป็นรถที่ได้มาตรฐานเวลาขับขี่ไม่ต้องกังวลด้วยนะคะทุกท่านนะคะอ่ะต่อได้
ใช่ครับ ใช่ครับ มั่นใจปลอดภัยได้นะครับสำหรับงานประกอบอะไรพวกนี้
วิ่งได้เท่าไหร่ชาร์จเต็มถัง
วิ่ง วิ่งได้ สี่ร้อย กิโลครับคุณเอ๋
สี่ร้อยกิโลนะคะแรงม้าสองร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้า
ครับผม ใช่ครับ
อ่านะคะนี่เลยค่ะสวยๆเลย ใครไปเที่ยวไหน ทักทายค่ะ นะคะ
จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับวันนี้
แล้วก็รถมือสองนะคะช่วงนี้นะคะเหลืออีกแค่สองวันนะคะใครที่จะขายรถมือสองไอ้บอกก่อนนะคะว่าช่วงนี้ไม่รับซื้อเลย นะ เพราะว่าพอข้ามปีแล้วอะราคามันจะตกแล้วใครที่กำลังจะซื้อรถมือสองอยู่ก็รอดูปีปีหน้าแล้วกันอีกไม่กี่วันนะช่วงนี้อาคารหนึ่งรถเราก็จะโล่งๆหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้รถมือสองขายออกหมดแล้วและเอกก็ไม่ได้รับซื้อเพิ่มรอปีหน้านะคะค่ะเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นท่านใดสนใจนะคะทักทายกันมาได้นะคะเบอร์โทรค่ะศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 add ไลน์ at เอ อี วาย Auto นะคะเอาละค่ะคุณลุงอ่า เอาละค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสุขสมหวังทุกคน เดินทางเที่ยวปลอดภัยค่ะบ๊ายบาย
I was the kind who smiled
อ่ะดูคุณลุงหน่อยดูคุณลุงหน่อย อ่ะ
the night before
ลุงก็แก่แล้วนะลุงก็เต้นทุกปีเลย
Christmas Day, where he thought them all go away.
<laughs> ลุงก็เต้นทุกปีเลย
What a night. We stayed up all night. Now it seems like no one's gonna wait for it. Oh, it's gonna be alright if you just hold tight.
ดีค่ะสวัสดี ทุกคนค่ะ
You have to wait until tomorrow. You know it's on his way, and on Christmas
คุณยุพินสวัสดีค่ะ
and there'll be no worry and no more sorrow.
คุณคงคาสวัสดี ค่ะคุณทศพรสวัสดีค่ะคุณสุนันท์สวัสดีค่ะคุณบุรินทร์สวัสดีค่ะคุณกระป๋องสวัสดีค่ะคุณแก้มยุ้ยสวัสดีคุณโอมากันเยอะเลยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์วิท วินวินชัยสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
God bless those who have nothing. What a mess. We gotta do something right.
โอมาเยอะเลยค่ะตอบไม่ครบขออภัยจริงๆค่ะ
We gotta spread the light. Now it's time to give it back. And soon we'll be back on track in winter time. We have a hill to climb.